โอมพุทโธนะโมอะอ้อข้าพเจ้าสิเลาอ้อพระเจ้าอรหันตา นางจอก็เว้าก็ใจดีเชิญทั้งองค์พระมุนีพระพุทธเจ้า องค์เป็นเข้าก็ให้ลงมาเนออ้อพระพุทธเจ้าผู้ขาเฮี้ยงก็ให้มาเนออ้อพระธรรมเจ้า 84,500 ก็ให้ลงมาเด้อผู้ขาเฮี้ยงมนน้อยก็ให้ได้ทั้งเบิดทั้งปวง ผู้ขาเฮี้ยงมนหลวงก็ให้ได้ถึงผู้เข้าอ้อพระพุทธเจ้าขอให้มาติดขอให้มาศักดิ์สิทธิ์ในอ้อผู้ขา ผู้ขาเปิดใบปกขอให้เห็นข้องเหล็กกาผู้ขาเปิดใบนาขอให้เห็นข้องเหล็กจานผู้ขาเปิดใบล่างขอให้ได้ความถอนผู้ขาเฮียนอ้อปองขอให้ได้ศักดิ์สิทธิ์โอมสิทธิคงสหับโอมพุทธังติดโอมธรรมังติดโอมสังฆังติดอ้อศักดิ์สิทธิ์เสื้อลงมาหาผู้ขาเด้ออ้อคู่บาเสื้อลงมาเฝ้า อ้อพระพุทธเจ้าเพิ่นอยู่หอคำเสื้อลงมาหาผู้ขาเด้ออ้อพระธรรมเจ้าเพิ่นอยู่หอแก้วเสื้อลงมาหาผู้ขาเด้ออ้อพระศรีรัตนไตรแก้วผู้ขาเฮียนแล้วก็ให้มาติดผู้ขาเน้อผู้ขาเทศใส่เนตรจะให้ผิดพลาดผู้ขาเทศใส่นักปราชญ์จะให้ผู้ขาลาลืมหลงผู้ขาเทศใส่พระสงฆ์จะให้หลงลืมความเว้าฝูงมุนุมพอออกเขาเขาก็นั่งคอยฟังโอมจิตตังมหาจิตตังขอให้เสียงผู้ขาดังปานเสียงระนาดขอให้เสียงผู้ขาดังก้องธรรมาสพระราชวังโอมจิตตังมหาจิตตังชัยยจิตตังขอให้เสียงผู้ขาดังปานละข้างหน่วยกองให้คนห้องพิห้องลังเขามาหาผู้ขาเนื้อผู้ขาเสกใส่ไผ่ไผ่ก็เสียน้ำตาผู้ขาเสกใส่พญาพญาก็สะทกสะท้านคนเบิดบ้านให้เขาแลนมาโฮมกูเนื้อโอมนิยมมหานิยมสาวสนมลังไหลมาเฝ้ากูเนื้ออ้อพระพุทธเจ้าเฮียนแล้วก็ให้มาติดขอให้มาศักดิ์สิทธิ์น้ำอ้อผู้ขาผู้ขาสาวฮักกุยสาวฮักเทิงนายสาวฮักเทิงผากวดแกงวี่ไปให้สาวฮักเทิงจิตกูเนื้อให้สาวฮักเทิงใจให้สาวฮักทั้งแสงตากูเลี้ยวไปดูพลาดอ้อมาห้ามนาดเชิญเขามาทงกูเด้อโอมสิทโอมทงมาคงมาทงสหับโอมอ้อแก้วนั่งค่ำนั่งดำนั่งมิงแก้วกิ้งปัทมัสมิงข้าจะท่านเอาสีสองสอยเสิร์เจ้าลงมาเยอะมาสุนไลลีลามาสุนตาลีลายเสิร์แก่ไทยเข้าสู่ผ้าเฮียนเฮียนบ่น้อยก็ให้ได้เบิดทั้งปวงเฮียนบ่หลวงก็ให้ได้เบิดเข้าคุณพระเจ้าสั่งสอนโอมสีสีโอมสาสาเฮียนสับสนพำพองอ้อลอกเข้าสุดหัวหัวนัวปากเสียงมวนสมสถานเพิ่นบ่สั่งเฮียนอันไหนขอให้ได้อันนั้นข้าพเจ้าจักปันเอาแต่อันดีตับดีมนย้อยเอ็นเจ็ดหัวเมืองให้เขามาโฮมโอมสหงเดีย